เนื้อหาของบทบทเพลง สื่อทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นภาษามอญแล้วก็เพลงที่สื่อความหมาย เกี่ยวกับการรักชาติ ศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ โดยชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านบางขันหมากเหล่านั้นได้รับการอนุเคราะห์ทั้งจาก ท่านศาสตราจารย์ดรสนั่น มีขันหมากเป็นผู้ประพันธ์บทเพลง ซึ่ง เป็นทำนองทะแยมอญ เป็นท่อนๆไปแล้วบอกเล่านะเกี่ยวกับความเป็นมาของชาวมอญบ้านบางขันหมากเราแล้วก็ เป็นบทเพลงที่ปลุกจิตสำนึกนะให้เกิดการรักชาติ แล้วก็การเทิดทูนไว้ในพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระบรมจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยเราซึ่งชาวไทยเชื้อสายมอญ ก็เป็นส่วนหนึ่งในประเทศไทย เป็นเพลงสดุดี
ศักดิ์ศรี รักประเพณีสร้างสีสุขสันต์สืบศิลรามันสืบสานสำคัญโลกลากบ้านบางขันหมากมอน
พวกเรา
ลูกหลานขอปฏิญาณสารคำสั่งสอนเลือดเนื้อไทยมอญไม่คิดถ่ายถอนทิ้งถิ่นรักวิญญาณอย่างถาวร
โมน
โกยซาเกตคัดอานาวีวดโลพรลนนงทอสอนวีวดปาตอนเจียโล ฟานมนเดิงเลียเว
รวมรักศักดิ์ศรี
รักประเพณีสร้างสีสุขสันต์สืบศิลรามันสืบสานสำคัญรกรากบ้านบางขันหมากมอน
พวกเราลูกหลาน
ขอปฏิญาณสารคำสั่งสอนเลือดเนื้อไทยมอนไม่คิดถ่ายถอนทิ้งถิ่นรักวิญญาณอย่างถาวร
มนโปย
ยีซาเกตคัดอานาวีวดโลปอนรนนงทอสอนวีวดปาตอนเจียโล ควานมนดึงเลียเว มงกลมฟานเตียชานเดิงเซมเกียกาวตะเรม
วีวดเดิง
กวานมนวานเลียเวชีจัดอาชาญปะกมเดิงปานมนเซมมนอา อยู่รวมแดนเว้นแคว้นถิ่นไทยแต่ก่อนแต่ไรรวมรักปักฐานมอนลบบุรีมีรักล้นปราณร่วมกันสืบสานไทยมอนพัฒนา เออ เออ เออ
เตะเอ้ยกนเกียกาวโป้ยหำปะราวนุ่มปอนบา เดิงกว่านุ่มทอซอนกระเจียนุ่มปอนเดิงอา เอกรัฐนุ่มทมเมียเยกะปอยกนเจียสมนา เยขอตอบโตอาปาเด เยปะกุนเลิงเดิงฟานยีสาเออ
เอย
น้องเจ้าไทยเรานั้นเรารักใครกันรวมบิดามารดา บ้านเมืองไทยมั่งมีทรัพย์สินทวีเต็มภารา จอมรัฐกษัตริย์เจ้าสอนเราพอเพียงเลี้ยงชีวา ถ้าเป็นดังพ่อหลวงทรงสถิตณดวงใจปวงประชา
เอ นายเอ้ยเสมเอกรัฐเงียตอบปลีศาจจะทมิตา ลงจองประจอบตอบตอบเตเวียตาวเมียงมัวนา เตียหาตักกะตอนกะตาวเงียแต้มปะลาวอีลูปา เงียวิวดคนเดินคนฟานเอกรัฐเยียชานกะตานมิตาเออ
พี่ชายกษัตริย์ไทยนั้นพระองค์ทรงทันยิ่งพากรุณา คุ้มครองไทยพองทั่วเหมือนเทพคุ้มหัวปกปักรักษา ทุกยากลำบากแสนถ้าทรงบุกแดนดันดนหา ถ้าคุ้มครองพ้องพระสงฆ์บารมีพระปกป้องปวงประชาเออ
เอย
เตเออกามิดกมานมุกรรมเตชานหำเกหา เอกรัฐสโทสังเกียกาวเสมาลังมีเมียจ้า มันตามันงัวเตะคิดชันอัวกำเลหา หำก็กาวก็ไม่จัดเตะชันสมาออดอีคอนาเออ
มงคลฟานเตียชานเดินเซมเกียกาวกะเรมวีวดเดินฟานมนวานเดียเวลชีชาติอาชานปะกมเดิงฟานมนเซมงหาเออเออ เอ
น้องรักจะขอถามน้องมีความรักใครบ้างนะ ชาติศาสตร์กษัตริย์ไทยปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบา พระอาทิตย์และพระจันทร์แล้วตัวพี่นั้นรักบ้างไหมนะ ช่วยบอกให้พี่ชื่นใจที่พี่กล่าวไว้รักหมดอุรา
อยู่รวมแดนแว่นแคว้นถิ่นไทยแต่ก่อนแต่ไรร่วมรักปักฐานมอนรบบุรีมีรักล้นปราณร่วมกันสืบสานไทยมอญพัฒนา นายเอ๋ยกรังอัวอูมูอูมัวอูอัวชันอา เอกรัฐเสโทสังเกียกาวเสมอารังมีเมียอาจา เมินหัวเมินหาเต้าอัวชันหากาวอัวมักอัวกรา อัวชันดึงฟานฉันก้นกี่กาวอุเกียชันวาวอุมัวเมตตา
เออเออ
พี่ยาค่ะขอตอบเรื่องมีรักมีชอบไม่เคยเลยนะ รักชาติศาสน์กษัตริย์ไทยรักจริงยิ่งใหญ่พ่อแม่ครูบา รักอาทิตย์และรักจันทร์รักตัวเองนั้นตลอดเวลาน้องรักบ้านเมืองหมดหัวใจแต่ไม่รักพี่ชายเพราะไม่น่าเมตตา
เตเอ้ยจัดเลียจอกปะปะเมกงอกนูแสนา กาวกงตัวนี้เคาะหูเสียงมีปะรองนุมิตา ตาโลนนี่กรนเกตนุมเกตทเมตนะคากนา เกกะกาตนะตาฟอ อาเกิงลักลอตัวปะราวปะรา
น้องจาอย่าใจดำนางงอนางงามไม่งามตา พี่นี่คนดีนักเจ็บไม่ทรรักน่ารักนักหนา งานการพี่ก็ตั้งใจนิสัยดีงามธรรมเนียมรักษาได้กับพี่ยาพาขึ้นสวรรค์ไปที่ใดใดนั้นคนจะต้องฮือฮา
เออ นายเอ๋ยปะปลูกรังมะเนนี่อารังสมอัตปัญญานี่ข้าอยู่มีอดเยหตะทากดอุข้านาเยหก้าวหก้าวเอิญเยกอยเมินเตียปะลออา
เอย
พี่ยาอย่าพำไปเดี๋ยวใครยินเขาว่าเขาปัญญา อย่ากระดงโยกหางแลบลิ้นเร็วจังช่างน่าระอาทำอวดวัดลวดลายเดี๋ยวคนทั้งหลายจะว่าบ้าได้กับพี่ไม่มีจะกินคงเป็นหนี้เป็นสินถึงบิดามารดา
เออ เตเอ้ยกาวอัตตุกาวมิดเกปูมิเกซาเตระปะกะฮัก
เอ้า
มะแนะหมดมักเส
จ้าจ้า
นา เตวุฒหดุดญีปะหามกาวกิ่งก็กลังอา
เออ
มะแนะกาวแต่เจ้าหอยหูปลายตะมอยกังชานนา
จับ เอ้า
น้องพี่ขอโทษทีนะที่พี่พูดนะอยากสนทนา หยุดแล้วน้องแก้วอย่าโกรธเดี๋ยวหน้าตาหมดมาโซภา
เออ
ล้อเล่นเป็นฟืนเป็นไฟ ว่าให้เจ็บใจไม่เมตตาประเดี๋ยวพี่ชายตัดใจจากจะมีหนุ่มไหนรักเราควันตา
นายเอ๋ยปะโอนจัดมเนเรกาวอดเนให้ตักซา เตโอก็หอกมัวซะเตกาวหน่วยอีกลางนา กาวปะหาดุจบูจหาดุจหาดุจช่วยโตซากะเกกะเตกะเลี้ยงหอยเกตเกปลายมอยหนุ่มนักอ่า
เอย
พี่ชายอย่าใจน้อยเดี๋ยวไล่คนคอยรุมเจรจา น้องนี่ไม่โกรธหรอกแต่ดูพี่ออกงอนนักหนา ล้อเล่นไม่เป็นไรล้อมาล้อไปไก่จิกมา พี่นี่กลับไปเมื่อไรจะได้มีผู้ชายไม่รักมา
เอย
มงกลมควานเกียชานเดิงเซมเกียกาวตะเลมวิวดเดิงควานมนควานเลียวเวจีจัดอาจารย์ปะกมเดิงควานมนเซมมงอาอยู่รวมแดนแวนแคว้นถิ่นไทยแต่ก่อนแต่ไรร่วมรักปากหานมอนรบบุรีมีรักร่วมปราณร่วมกันสื่อสารไทยมอญพัฒนาเออ มนเกษมอาคาปนามนขีดเกกาเซมเปียกกังกะราวโอยคนมนเซมเกตกนหกาวอุเปียกกังกะราวอย่าฟ้าอย่ากราเออ ขนบไทยมอญสืบสานนานมามอนอาจก้าวหน้าคิดมาก่อนใครเราเป็นไทยมอญสอนลูกหลานไว้ให้รักทั้งไทยและรักทั้งมอญเออ ขนเกษมอาคากอนามนขีดเกิกราเซมเปียกกลังกะราวป่วยคนมนเซมเกตคนหกาวอุเปียกเกิงกะราวอย่าฟ้าอย่ากลาเออ ขนบไทยมอญสืบสานนานมามอนอาจก้าวหน้าคิดมาก่อนใครเราเป็นไทยมอญสอนลูกหลานไว้ให้รักทั้งไทยและรักทั้งมอญเออ สวัสดีค่ะเมียเงอระอาว